หากคุณกำลังมองหามือถือที่มีแบตเตอรี่อึดและราคายังไม่แพงมาก เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น realme เพิ่งเปิดตัว realme C แปดสิบห้า Series ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ 7000 mAh และคุณสมบัติที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ที่น่าสนใจคือ มันไม่ได้เพียงแค่แบตเตอรี่ใหญ่เท่านั้น ในการเปิดตัวครั้งนี้ realme ได้นำเสนอ สอง รุ่น ได้แก่ realme C แปดสิบห้า และ realme C แปดสิบห้า Pro ที่มาพร้อมคุณสมบัติที่แตกต่างกันแต่ก็มีจุดเด่น ที่น่าสนใจในทุกรุ่น เช่น การรองรับการชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ และมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP หกสิบแปด IP หกสิบเก้า เค ที่ทำให้มือถือนี้มี ความทนทานมากขึ้น ซึ่งเป็นจุดที่ส่วนใหญ่ของมือถือระดับราคานี้อาจจะไม่มีแต่ที่น่าสงสัยคือ คุณภาพการทนทานที่ระดับเกรดทหารนี้จริง ๆ แล้วจะคุ้มค่ากับราคาหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีความแตกต่างในด้านหน้าจอและชิปเซ็ตระหว่าง realme C แปดสิบห้า และ realme C แปดสิบห้า Pro ที่อาจจะทำให้คุณตัดสินใจได้ยากขึ้นว่าควรเลือกรุ่นไหนดีและอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือ กล้องหลักที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลที่อาจจะไม่ใช่จุดเด่น ที่น่าทึ่งที่สุด ในตลาดในปัจจุบันแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวันอย่างไรก็ตาม ความเสียหายจากของเหลวไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขประกัน ซึ่งอาจจะเป็นจุดที่คุณต้องพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจซื้อ โดย realme C แปดสิบห้า Pro มีให้เลือก สอง สีได้แก่สีม่วง Parrot และสีเขียว Peacock ส่วน realme C แปดสิบห้า มีให้เลือกสีเขียว และสีม่วงแต่ที่น่าสงสัยคือ กำหนดการเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทย ยังไม่มีการเปิดเผยที่แน่ชัด ซึ่งอาจจะทำให้คุณต้องรอคอยอีกสักพัก ดังนั้นคุณคิดยังไงกับมือถือรุ่นนี้ คุณคิดว่าคุณสมบัติเหล่านี้คุ้มค่ากับราคาหรือไม่ ขอให้แสดงความคิดเห็นลงไปในการแสดงความคิดเห็นด้านล่างเลย